สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะไปแข่งฟุตบอลนะคะ ที่เกาะ <laughs> อะไรนะอ๋ออยากรู้ กินไก่ไหมคะไก่ อันนี้ก็กำลังเดินไปขึ้นเรือที่ท่า โอ้อันนี้ก็ท่าเรือนะคะ อันนี้เขาก็ขนของนะคะจะขึ้น มาจากเกาะ โอ้ย นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปแข่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชิงที่หนึ่งนะคะนี่นักกีฬา
วันนี้ลงเกาะครับลงเกาะ
วันนี้ลงเกาะ
เกาะสีบอยาใช่ไหม
<laughs> กำลังเช็ค
ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นักกีฬานะคะ
สบายดีนะ สบายสบาย เดินมาเราตอนนี้
โอ้ยนี่ประหลัดนะคะนำทีมโดยประหลัดแบนนะคะ เราจะไปชิงที่หนึ่งกันนะคะ <coughs> อันนี้ก็เป็นของกรมปกครอง นี่มา ถ่ายวิวด้วยนะคะเพื่อนๆ ท่าเรือ ได้เรา ได้วิดีโอนะคะ ค่ะวันนี้รฐาก็กดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวสักครู่ก็จะลงเรือนะคะเดี๋ยวเราจะไปเกาะกันนะคะนี่วิวสวยไหม นี่นะคะถ่ายให้ดูวิวสวยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยนะคะ
ลูกขาเรือด้วย เห็น อันนี้ก่อนครับ หนังของงาน5 นาที ตอนนี้จะไปข้างล่าง เนี่ยบ้านฐานนี้ อยู่ข้างล่างบอกว่าตรงนี้ใครเห็นเลย ใครเห็นแต่ผ่านมันเห็นเลย
เรือจะมุ่ง
ครับ ไม่ว่า